สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอยู่วันนี้ครับอยู่ในช่องเสือกล้วยนะครับ
ครับเพราะ
แล้วพวกเราจะมาเล่นอาร์เซนอลกันนะครับ
เรามาลุมคนนะครับ
ตอนนี้เรากำลังไล่ลุมคนอยู่ครับ
ได้ครับอันนี้การคุณครูหน่อยนะครับแต่อย่าว่ากันเลยว่า
ตอนนี้เรามาลุมคนอยู่ตอนนี้เล่นสี่ทีมด้วย แล้วก็
ใช่ครับ
มาลุมสีแดง
เมื่อกี้หลังกล้องนะครับผมจะบอกนะครับมีการ
นู่นนู่นอยู่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ไปลุม
ผมจะบอก ไม่ดิ เดี๋ยวไปตั้งแอลเทอร์แลนด์มันเกิด
ตายแล้วเหรอโอ้
แล้วเราทีมนี้จะสารภาพตัวหลังกล้องไหม คือเราเป็น impostor จะฆ่า แน่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมถือปืนจ่อหน้าเมื่อกี้แล้วอ่ะ
เขาต้องแอบแน่นอน
มาเด็กแอลค่ะเทอร์แลนด์บังเกอร์
นี่
เขาต้องแอบแน่นอน
พี่ไม่ตลอดเลย
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้วอยู่แถวนี้
ก็ได้สิเท้า
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงเจอ
ทันนะ
เอา
ที่ทุกที่
น่าจะอยู่ปั๊มน้ำมันนะเนี่ย
วางมัน แอลเทอร์แลนด์เคลื่อนที่มาหิน
ที่ได้
ก็เดินไปไง
ยังไม่ตายเหรอ
ยังมันอยู่นั่นแหละ ฆ่ามันดิ เดี๋ยวฝากหินฐานตรงนี้นะ
โกงมากเลยเด็กพวกนี้เนี่ย
มาเอ้า
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวพี่แอลเทอร์แลนด์ถึงเชนยา
โกงมากเลย
เฮ้ย นู่น
ยา
ตายอีก
นี่
นู่นไง
เอา
ดู
โอเคแล้วมันนะครับผมคือแอลเทอร์แลนด์บังเกอร์พ่อเอากล้องมาให้ผมดูหน่อย นี่คือแอลเทอร์แลนด์บังเกอร์
เดี๋ยวเขาก็หนีออกไป
อันนี้ออกไปอ่ะยิงกันมา พ่อมาดูดิพ่อมาดูดิ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตรงนี้ อยู่ตรงพุ่มไม้
ไม่พ่อหาสีแดงอยู่อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
หายตัว
อยู่ไหนอะ
หลังพ่อเนี่ย รถอ่ะรถอ่ะเนี่ย
แล้วเห็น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 แล้วพ่อมาดูดิพ่อเอากล้องดูเอากล้องดูเอากล้องมาดู อย่าหามากเลย
ไม่มีกล้อง
ก็กล้องอยู่ที่หัวพ่อไงแหละมาดิพ่อมาดูดิพ่อมาดู เฮ้ยมีคนจอยมามีคนจอยมา
นี่ อ้าวลุง
มาเลย
เลเด็ด
เดี๋ยวดูดิเขาเข้าสีเอาเข้าสีเขียว
เขาเกี้ยวเขียว
เอาพี่ เรา
เอาหูกระสุนหมดโถยมัวแต่ไอ้นี่อยู่ได้
พ่อพี่ เราพี่ ไม่ต้องไปช่วยเขา
เขา น่าจะเข้าสีแดง
เออพ่อมาดูผมหน่อยดิ
พ่อเรื่องนี้ โอ้ไปแล้วหลังพี่นั่นน่ะยิงเลย
โง่ไหมยังโอ้มีตรงนี้ตรงนี้ผมไม่ช่วยอะไรเขาเลย
มันช่วย
แล้ว
โอ้ยตายเลย
ผมจะยิงแค่สีแดงเท่านั้น
โอ้ ยเมื่อกี้ยังไล่เขาสนุกอยู่เลย
ไปเล่นหมด FFA ไปเล่นอันอื่นดีกว่า FFA
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
คือบอกแล้วยิงกันอย่างเงี้ย
ระวังอยู่ตรงนู้นเลย
หลบ
ได้ยิงมาเลย
มีไหมหลบ
นี่ทุกพ่อดูดินี่คือผม สวยแล้วเผลอกดท่าผิดเฮ้ยนี่ท่าอย่างเท่ครับ
สีแดงไปไหนอะสีแดงหายไปเลย
นี่ช่วยด้วยผมกำลังตายผมไม่ช่วยเลย
โม ชินชินชีเป็นบริการพี่แล้วเขามาจริงๆเหยียบ
มันเดิน มาแบบ
ทีมสีน้ำเงินใช่ป่ะ
แบบไม่เกรงใจใครเลยอ่ะ
อยู่ทางนี้
มันอยู่นู่น คงงงอ่ะว่า
ทำไมไม่ยิงกัน
เออ
<laughs> พวกเด็กขี้โกงอะไรเงี้ย
โอ้ย
ต้องโดนลงโทษ
อุ้ยหลบดิ
เอาฆ่ามันเลยจีเดี๋ยวไปฟันมันดิเดี๋ยวมันโหดก็ได้นะตั้งชื่อข้างไหน
เฮ้ยสีแดงสีแดงยิงมา
โอ้ยอย่าฟันเลยว่ะนี่เหลือสิบ
อุ้ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
พ่อไปฆ่าคนนั้นสิเดี๋ยวมาฆ่าสีแดง
งงงงอยู่เมื่อกี้เอาใหม่
ไม่ใช่ เล็งอยู่เล็งอยู่ เล็งคน
คงงงอ่ะทำอะไรเนี่ย
โอ้ยโดนยิงที่ปั๊มที่ปั๊มชีน
แป๊บนึงรอเล็ง
เออ
แตกแตก จะเข้าใจรู้เข้าใจแล้ว
สีแดงหายไปแล้ว
เดี๋ยวเต้นรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โดนแรงยิงมั่งเดี๋ยว
ทีเต้นดิทีเต้น
บริการ
ทีเต้นทีเต้นทีเต้น
บริการ
ถ้าเข้ามาก็จัดการเลย
เพื่อ พี่พี่ พี่ก็ดูเพื่อนพี่ว่าเพื่อนคนอื่นเขาอยู่ตรงไหน
โอ้ ยพอแม่ง เขาอยู่ในร้านคาเฟ่
พี่พี่
ยิงหนูทำไม
พี่ก็บอกเห็นเขียวเขาอยู่ตรง
ตายแล้วเหรอ
เหี้ย
ไหนอ่ะ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันผมเจอแล้วเดี๋ยวมันพุ่งเข้าไปฆ่าเลย มาเดี๋ยวคือหน่วยปาดคออ้าว
สีแดงอยู่ตรงนี้
นี่ดูจะตัดเบพ่อเลยนะ
มันออกไปแล้ว เดี๋ยวมันออกไปตรงผมเนี่ย
เฮ้ย
ตายไปแล้ว
ไหน
เล่นยังไงเนี่ย
มันออกไปลืมไปว่ามีอีกทางนึง
ไปไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างหลัง
อะไร
ด้วย
ชีน
ด้วย
เอ้ยพ่อผมเพื่อนผมอยู่ข้างหลังพ่ออ่ะตรงนั้นแหละที่สีแดงมา
ตรงนั้นแหละพ่อตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว ปั๊มมาเดี๋ยวจัดการปั๊มเอง เออ
ปีนก่อน
เดี๋ยวมีกล้องซูมตรงปั๊มมาเพื่อนผม หรือเรียกว่าทีมผมนั่นแหละ
ปีน ทำไม กิน
อยู่ไหนอะ
นั่นแหละ
ทางอ่ะ
ไม่เห็นเลย
เขาแบบ เขากำลังขึ้นไปบนปั๊มหลังร้าน
เฮ้ย เกือบโดนชนเนี่ย
หลังปั๊มเฮ้ยที่ร้านคาเฟ่นะ
มือโบ
ตรง
โกงอ่ะพวกนี้พวกขี้โกงนี่นา
ไอ้ ตรงเขาเรียกว่าหอพักอ่ะ
งงเนอะพวกนี้คง
เออ
ตรงเนี้ยหอพักเนี้ย
งง
ใช่
ไหน
ดูเลย
เนี่ยหอพักอะไรสักอย่าง
ยิงธนูเพื่อ
ร้านหนังสือเปล่า
ตาย
เออใช่ร้านหนังสือนั่นแหละเขาเรียกว่าร้านหนังสือ
เขา ตรงนั้นแหละพ่อนั่นแหละหลัง
โอ้ยตายเลยสีแดงมาข้างหลัง
เฮ้ยแกเป็นใครแกเป็นใครแกเป็นใครแกเป็น
แตก
สีแดงตายยังยัง
หอพักมันตรงนี้ตรงนี้คือเนี่ยตรงนี้คือ
หอพักเรียกว่าหอพัก
โมเตล
เอ้าไม่ใช่มันชื่อว่า สติ๊กกี้สติ๊กจุด สติ๊กจุย เอ้ยพี่เอง เขาเอามาว่าอะไรสตินสตินจุส
กินจุ้ย
มันก็คือร้านกีวี
เฮ้ยข้างหลัง โอ้โหยที่ปั๊ม
ตรงปั๊ม
สีแดงอยู่
กับสี่คนคนนึง เข้าไปร้านคิวเลย เฮ้ยกระสุนหมด
และ ตอนนี้ชีน้ำชนะอุ้ยพ่อขอโทษลืม
ไปนู่นไปนู่นเข้ามาทางนู้นแล้ว
เลย ใช่เขาวิ่งไล่ล่อนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวจัดการเองเอา
ต้องเกิดทางนู้นอ่ะ
โอ้ย
พี่ยิงฉัน
เอาทำไมสีแดงมันตายแล้วโอ้ย
แล้ว
แล้วไอเฟลบัง
เอา อะไรอ่ะ
ไอเฟลบังอะ
ถูก
พี่ แล้วพี่ยิงฉันทำไม
เอาแล้วใครฆ่าเอ้าชินยิงเหรอเนี่ย
ยิงมันไม่เตะ
ช่วยยิงหน่อย
ผมสาดกระสุนเลยมันมาแล้ว อ้าวมันดี
ไปมันไปเลย แล้ว โอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มาชีนคนนี้
เฮ้ย เอ้าพี่ไม่หลบอ่ะ พี่ไม่หลบอ่ะ
โอ้ย โดนรถไฟชน
โอ้โห อันนี้มันสวยสาม
เละเทะแล้วนี่เละเทะแล้วนี่
โอ้โหทีม เดียวกันปะเนี่ย
ฟังกันทำไมอ่ะพี่ฟังนะ
ชี นบังผมแล้วชีนก็ฟันผมตายแล้วทีมผมอ่ะ
พี่ชีนะยิงชีนะยิงชีนะยิงเลย
อ๋อโอเคได้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณจะบอกนะ
ไปเลย
เฮ้ยมีคนเข้ามาอีกแล้วสีแดงสองคนแล้ว
สีแดงทูเหรอ
อ้าว
มีคนอ้าวมีคนออกไปแล้ว
ไปยิงมัน
ผมเข้าสีอะไรบ้างผมเข้าสีเขียว
อ้าวมีคนออกไปอีกแล้ว
อืม
โจ
ดีเหมือนเดิม ช่วยด้วย
โดเลย
นี่ พออยู่ตรงนี้
เย้ ผมไปอยู่สีเหลืองดีกว่า
เอาอยู่สักสีหนึ่งดิ
ไม่สีเหลืองไงก็ได้มีทองไง ยาชินยิงพี่เพื่อ
ไม่ได้ยิงคนอื่น
เยี่ย
ยิงทำไมเนี่ย
เฮ้ยรถไฟโอ้โห
เดี๋ยว เมื่อกี้นะ
ไม่เจอรถไฟ
คือเมื่อกี้นะแบบซวยแบบชินฟันหัว ชินฟันหัวผมยิงชีน
ใครตายชินตายเหรอ
แล้วพ่อโดนรถไฟชน
แล้วพอโดนรถไฟชน สวยสวยสวย
เรา
เนี่ยเขาเรียกว่าไปแกล้งเขาอย่างเงี้ย
ซ้ำเลย ตามทาง
อย่านะอย่าฆ่ากันนะ
ไหนอ่ะเฮ้ยอยู่ปั๊มน้ำมัน
เฮ้ยอะไร
ลงไปเชด
โอ้ยยิงทำไมคือจุดยิงนี่
อ้าวมันตายแล้วเหรอปู
นู่น
อยู่นู่น
เอาอะ
โอ้ยตายแล้ว
พ่อยิงหัว
เป็นอะไรกันเนี่ย
โอ้มันเละอะ
พ่อยิงหัวไอเฟลเลยไอ้แมชชีนเลย <laughs> แมชชีนมาบัง
โอเค
พี่แต่
อย่ามาใกล้ๆกันนะผม
พี่ก็มาบังเชียน
นู่นนู่นนู่นอยู่หน้าร้านคาเฟ่อยู่หน้าร้านนู่น
มันชนะแล้ว
เฮ้ยมาเข้ามาอีกคนแล้วนี่เนี่ย
เชดลงไป
เพื่อ ไม่เป็นไร
โอ๊ย
คุณบังให้พี่ก่อนนะ จะไม่ให้พี่ตาย
ผมบอกให้หลบไปไม่หลบ
พี่ไม่อยากเล่น
อีอ่ะ
ตกใจเลยเกือบยิงเลย
ใครยิงใครยิง
เกือบยิงเลย อยู่ในร้าน
ผมเจอเขียวตายไปแล้วหนึ่ง
คาเฟ่ อยู่ในร้านอยู่
ปั๊มปั๊มปั๊มมา
พ่ออยู่ตรงปั๊มอ่ะ
ร้านเลยล่ะโอ้โหเนี่ย
ปั๊ม
แล้วทำไมเราไม่มาอยู่สีเดียวกัน
ปั๊มชัดๆมันไปไม่ได้
อ๋อแต่ยังไม่ได้นะ
อ่ะ มันเกือบตายแล้ว
เกือบโดนชน
พ่อโดนไฟชนไปสองรอบ
โอ้ย
ไปข้างบนข้างบนหลังคา
ขอโทษ
โอ้ยออกไป
โอ้ยระเบิดเลย
ฟัน
เป็นอะไรกันทำ
เอาพ่อค่ะพี่ทีมพี่เข้ามา ขี่ว่าเขาอยู่ตรง
ก็เข้ามาหาพี่สิ
ปั๊มอะตรงปั๊มอะ
ใครเข้ามา
ยิงทำไมอะยิงทำไมเนี่ย
ใครเข้ามา
อ้าวนั่นทีมเหรอ
ยิงทำไม
มันมีทีมชี
แล้วยิงทำไมอะเห็นว่าทีมเนี่ย
เอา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 มาข้างหลังอีกแล้วโอ้ย
โอเคตอนนี้เกมมันเริ่มเละแล้ว
ใครคอนเนอร์เหรอ
ไม่ใช่
มีคนเข้ามาเหรอ
เนอร์ ถ้าคอนเนอร์มาก็ยิงให้เละอ่ะ
พ่อ อยู่ตรงปั๊มอะยิงทีน่ะ ปั๊มอะ
ไม่มีทีม
อย่ายิง
ไม่ทีมไม่ไหว
โอ้โลกอะไรเนี่ย
หลบไปมีคนอยู่ตรงนั้น
ไม้บางทีลูกไปบังเขาก็หลบไม่ได้เขาก็ยิงไงเออเขาไปอยู่แนวกระสุนเขาก็ยิงเลย
กระสุนไง เออ เรียบเลย เอา ยิงเพื่อ
ไม่เป็นทีแล้ว
หลังนี่พี่เห็นมันผูมันอยู่ตรงพุ่มไม้เลย อย่างเนียน ดีนะเห็นขาเหลืองๆโอ้ไม่งั้นทีได้เสร็จนะ
เพื่อ
แน่เลย
ยิงหน่อย
แล้ว
นี่จะมีอีกตัวนะก็ตายไปแล้ว
นู่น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 อ่อน
เคลียร์
<laughs> มันแมชชีนอยู่บนพุ่มไม้อย่างนี้
อุ้ยดีนะหลบทันอ่ะ
ไม่ใช่โอ้
ดีนะหลบทันเดินตุยแน่เลย
หายไปแล้ว อุ้ยเอาโทษโทษ
เฮ้ย
เอ้าโดนมาเทนผมก็ยิง
โทษโทษ
โอ
แล้วโดนมาตก้ใจ
ย
อ้าวออกเลย
แล้วไม่ฟันเลยล่ะ
ใครออกไปแล้ว
อ้าวที่มือสีเขียวดิ
โอ้ย
ว้าย ไปสีเขียวไป
เพนกวินเพนกวินเพนกวินสีแดง
เอ้า ไม่โดนรถไฟชนก็ดีแค่ไหน
พี่ เนี่ย อะไรวะ สามขนาดนี้
ชีนอยู่ข้างหลังข้างหลังนี่
พี่มันจะบอกเมื่อกี้ถ้ารถไฟไม่มาฉันเกือบตายพี่ยิงไว้ก่อน
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
พ่อมาช่วยแล้ว
reload อยู่เอ้ยรอด
นี่พี่เอง
เฮ้ย
กี้ reload อยู่
พ่อ ที
มันอยู่ตรงปั๊มเลยมันยิงอยู่โอ้ตายจริง
ม
มันอยู่บนปั๊มมันขึ้นไปยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
เขาใช้บั๊ก
นี่ไง จัดการเรียบร้อย
เขาใช้บั๊ก
แต่เมื่อกี้ยิงหัวเลย
พี่
เฮ้ยเอ้ย เสียงใครฟันมา
นี่
ทีมอยู่ข้างบนตรงนู้นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละยิงเลยยิงอยู่
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
โอ้ย อย่ายิงเนี่ย
อ้าว ไปพักรักษาตัว
ยิงทำไม
ไปพักรักษาตัวในน้ำในไปกินน้ำกีวีไปไม่ใช่จะไม่ชอบผลไม้ก็เหอะไปกิน
เดี๋ยวนะ
เอ้ยโอ้โหตกใจเลย ตายเลย
ชีชงเอียงเออ
ทำไมหาคน
จงเทียนตาย
ชีนปืนทอง
ดูเรือตี เฮ้ย
ไม่ต้องถามสอง
อย่ายิงเนี่ย
เอานั่นเด็ก
ยิงทำไมเนี่ย
ไม่รู้ จำตัวเอ้ย
เกลียด
ข้างหลังเฟลข้างหลังอ่ะข้างหลังมีตัวหนึ่ง
ไม่อะ
นั่นแหละหลบอยู่ตรงนั้นแหละ
ไหนเข้าไปเช็คดิ มุ้ยตกใจกวด
ออกมาข้างหลังแล้วออกมาขึ้นไปข้างบนออกมาข้างหลังแล้ว
นั่นทีเปล่า
ชีนยิงอยู่ชีนยิงอยู่
เอ้ยผมเห็นเพื่อนชีด้วย
ใช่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 
ย่า
เนี่ย
ย่าตายไปแล้ว
ได้ปืนทองแล้ว อย่ายิงนะอุ้ยเกือบยิงพ่อแล้ว
โอ้ยชินลั่นออกไปคือแบบชินกระสุนหายเลย กระสุนหายไปครึ่งแม็กเลยนะ
อุ้ย
ครึ่งกระสุน
อุ้ย ไปเลย กระสุนหายก็เหลือฟันเนี่ยพี่
อุ้ย พี่ได้ทั้งมีดทองพี่ได้ทั้งมีดทองทั้งปืนทอง
ก็ฟันชีนดิ
พ่อขอหน่อย ขอเคี้ยวหน่อยละกัน
ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะจริงพ่อมาเร็วพ่อมาเร็วพ่อมานี่พ่อมานี่
อืม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะผมได้มีทองปืนทองจริงๆไหม มาเจอนี่กลางๆว่า เดี๋ยวอ่ะทุกคนได้เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะถ้าไม่เชื่อดูอ่ะหยุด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 อ่ะอันนี้คือมีดทองอันนี้คือปืนทองมีดทอง
เออไม่ใช่